ร่วมรีวิวมวยลั่นจอโดยน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ กรอบอร่อยหยุดไม่ได้เลยเรื่องรสยกให้เลย โอเคทินบิสกิตบิสกิตแผ่นปานเฉียบอร่อยโอเคเลย เอช พี Smart Tank Printer ดีต่อใจง่ายทุกด้าน สวัสดีอันยองชิกะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช็อตเด็ดมวยหน้าจอที่เทโรเจ็ด เอช ดี ครับทางช่อง Atipong officials media 05 และ Atipong on Face News เก้าสอง ห้า สองช่องทางติดตามด้วยครับสรุปรวมรีวิวครับท่านจะสนใจครับในนี้ศึกชิงแชมป์สวการในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับรุ่นสตรอว์เวทครับเคยอดีตแชมป์นะครับนักชกตำนานครับที่สร้างประสบการณ์นะครับสามเอไก่ย่างห้าดาวครับปัจจุบันวัย สี่สิบสอง ปีนะครับโอ้โหถือได้ว่าประสบการณ์เลยทีเดียวฮะเขาเรียกว่านักชกจากอำเภอชมิดบุรีรัมย์นะฮะนักชกอีสานของเราเจอเจอกับครับโจนาธานริเปร่าครับวัย สามสิบ ปีปัจจุบันนะฮะลูกครึ่ง แคนาดาอิตาลีนะฮะโอ้โหหน้านี้อายุห่างแค่ สิบสอง ปีนะครับแน่ใครจะคว้าชัยไปนะครับในศึกวันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาที่ผ่านมานะครับเมื่อปีที่แล้วนะฮะนานี้ใครจะคว้าชัยครับคริสเตียนชาโลผู้ชี้ขาดบนทียกแรกถือว่าให้ทางด้านของริเปร่าไปก่อนครับเตะขวาครับโอ้โหจะเกี่ยวได้ครับทางด้านของริเปร่าเผลอไปติดกติกามวยไทยนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านของริเปร่าแหมเผลอไม่ได้นะฮะแหมสามเองถือว่าเก่งได้อย่างแน่นเลยทีเดียวครับแหน่เตือนแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ โอ้โหเตะซ้ายไปทีทางด้านของ สามเอ ครับแน่ทายโค้งเลยครับแต่นี้ความแม่นคิกบ็อกซิ่งถือได้ว่าความแม่นครับแต่ต้องกติกานะครับห้ามใช้ศอกนะฮะห้ามใช้โน้มเข่านะฮะถือว่าเป็นเรียนที่สุดอ่าเตะซ้ายขวานะฮะนี่ครับเตะซ้ายเตะตามครับแต่สะดุดไปทางด้านของริเปร่าพอจากนั้นครับริเปร่าใส่ให้กับของ ทางด้านของ สามเอ ครับ สามเอ ถือว่าโอ้โหเตะซ้ายเลยยกแรกถือว่าผ่านด่านฉลุยครับทางด้านของ สามเอ ครับเตะขวาสูงขึ้นก้านคอเลยครับแน่ได้ดีมากจริงๆฮะโอ้โหไอ้อาขึ้นเตะศูนย์กลางก็คอเรียฮะที่แต่ภาพช้าครับนี่ฮะแต่เกิดเผลอไปติดกติกามวยไทยเนี่ยเผลอไปเกี่ยวไม่ได้นะฮะกรรมการเตือนเลยครับทางของริเปร่าเทียวยกแรกถือว่า สามเอ ผ่านเลยเดียวครับถือว่าคะแนนยังเฉียวเฉียดยกสองครับนี่ครับเอาคันมารวดเร็วครับแล้วก็เลยครับพอเตะซ้ายครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับเตะพัดในครับพยายามจะหาทางด้านของริเปร่าครับนี่ฮะ นี่ครับมาเต็มทางด้านของริเปร่าครับใส่ให้กับทางด้านของ สามเอ สามเอ โอ้โห แม่ไว้อาการยังดูครับแต่อาจจะโดนไปบันเดินไปเสยหน้านะครับครับนี่ฮะโอ้โหทางด้านของ สามเอ ครับพยายามจะหาริเบร่าครับนี่ฮะโอ้โหขึ้นเตะเลยทีเดียวครับนี่ครับริเบร่าครับมาเต็มปลายทางด้านของริเบร่าใส่เตะพับในครับแต่โดนอาการนะครับเป็น เปลือเออข้างคิ้วนะฮะโอ้โหท่านคิ้วตาขวานะครับนี่ขอบตาเออข้างด้านคิ้วเลยเดียวหน้าผากเลยเดียวข้างขวาโอ้โหอาการถือว่ายังดีอยู่นะเพราะฉะนั้นนะครับเตะภาพในทางด้านของ สามเอ ครับยกแรกยกสองถือว่าได้ดียกสามถือว่าดิเบร่าต้องเอาคืนแน่ๆนะครับแต่เพราะฉะนั้นนะครับอาจจะโจทย์ง่ายโจทย์ยากเลยเดียวกันนะทั้งสอง ทีมนะฮะนี่ปลายทางนะครับทางด้านของริเบร่าหมัดนี้เต็มๆนะครับนี่กระซวกข่าวทางด้านของริเบร่าโอ้โหพอโอ้โหเกมเร็วครับแม่ต้นตะบัดร่วงก่อนไปทีนี่ครับหมัดซ้ายทางด้านของริเบร่าเตะพับในพร้อมกันทางด้านของริเบร่าโอ้โหอาการเสียแล้วครับโอ้โหโอ้โหสามีแม่สะดุดพอโดนนอกเชือกเลยเดียวครับทางด้านของริเบร่านะฮะโอ้โหเผลอไปได้ในเดียวครับนี่ดีนะที่ไม่เกือบตกหล่นนะฮะพอยกนี้ถือได้ว่าริเบร่าทำได้ดีนะฮะโอ้โหรวมพายุชุดใหญ่เลยเดียวครับนี่ฮะ โอ้โหทางด้านสวมหมวกกันน็อกทางด้านของสาเมครับถือว่ายังโอ้โหสี่สิบสองยังแจ๋วนะฮะนี่นะครับแม่ก็โอ้โหแต่เพื่อนโอ้โหกอดกอดก่อนครับแม่นะครับพอนี่ครับพอยกนี้ครับยกให้ดีเบล่าหมัดซ้ายเลยฮะภาพช้าครับในยกสามนี่ฮะ พอรัวจังหวัดไม่โอ้โหกำหนำซัมเมอร์เซลเลยทีเดียวฮะพอยกสามตัวตีคะแนนพอยกสี่ครับนี่ฮะโอ้โห ยังออกดีกว่านะครับนี่ครับเตะขวานะฮะนี่ครับโดนหมัดรัวเป็นใหญ่ทางด้านของ ดิเปร่าครับโจนาธานดิเปร่าถือว่าโอ้โหน่าติดตามจริงๆนะฮะ โอ้นะฮะ ยังอาการไม่มั่นครับแต่ไม่ได้เล่เท่าไหร่นะฮะนี่ครับนี่ครับดิเปร่านะครับโอ้เสยกันครับแม่อาการเซทางด้านของ สามเอ นะฮะพยายามจะหารวดครับแม่รัวเป็นชุดใหญ่นะครับโอ้โหนี่ครับสู้กันยังสุดทรหดจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้ยไม่น่าเชื่อครับมาเตาเตะขวาทางด้านของ สามเอ ครับแต่สะดุดเสียหลักไปพอจังหวะนี้ครับหน้าด้านของดิเปร่านะฮะ โอ้ สามเอ ถือว่าน่าชื่นชมนะฮะต้องขอยอมจริงๆนะด้านของดิเปร่าอายุน้อยสุดนะฮะอายุห่างแค่สิบสองปีก็ตามนะฮะโอ้โหเจอไปมาทางด้านของหมัดซ้ายครับนี่ฮะเต็มนะครับถือว่าผ่านฉลุยครับแต่ถือว่าการบ้านอาจจะจดตัดสินเลยทีเดียวครับยกนี้ถือยกให้เป็นยกสี่ยกหนึ่งยกสองแต่ สามเอ แต่ยกสามยกสี่ถือว่าโอ้โหยังเจียวเจียดเลยครับคะแนนเตะพับในนะฮะพยายามจะหานะครับโอ้โหโจทย์ทั้งสอง กลุ่มนะฮะสองทีมเลยเดียวครับแม้อาการมีบวมในด้านของสามด้านของริเปร่า สามเอ ทุกตนแต่ไปยังไม่รู้จักจำเลยครับพอยกสุดท้ายครับตัดสินเลยฮะพอคะแนนนี้ว่าโอ้โหรวดครับเตะทางด้านของ สามเอ ครับเตะ ขวานะฮะพอเตะซ้ายครับแม่พยายามจะรวบไม่ดูครับนะฮะโอ้โหดูนะฮะอาการไม่ม่วนทางด้านของริเปร่าครับนี่ฮะ โอ้โหรวดจังหวะนะครับแต่ถือว่าเตะซ้ายนะฮะทางของ สาม เอ นะครับพอโอ้โหเลือกไม่ถึงเลย สาม เอ อาจจะนึ่งทางของลิเบร่าครับอาจจะสะดุดไปพอโอ้โหรูจังหวะแบบนี้ครับถือว่า เตะซ้ายไปอีกทีนะฮะทางด้านของ สาม เอ พอโอ้โหเตะซ้ายประสานแข้งเลยครับโอ้โหดูนะครับปลายข้างเลยทีเดียวครับแพ้อาการจนสะดุดเสียหลักไปนะฮะโอ้โหยังไหวเลยครับก็อาการรัวไปก่อนนะครับนี่ฮะโอ้ยแย่ๆก่อนนะครับในกรรมการ อ่ะพอชนะนะครับนี่ครับโอ้โหก็ทั้งแข่งเขาทางของนะครับแม่พอโดนไปโอ้โหไม่เท่าไหร่ครับสามเอถือว่ายังดีนะครับพอทันทางด้านของลิเปร่าครับพยายามจะหารโอ้โหรวดเลยครับนี่ฮะโอ้โหยังเกาะเดือดครับยังเกาะเลยครับลิเปร่ายังยังหารวดเลยทีเดียวครับแม่เตะยังได้สุดท้ายแล้วโอ้โหแม่จังหวะเลยทีเดียวครับแต่ช่วงในช่วงสิบวิสุดท้ายนะครับนี่ครับโอ้โหนะฮะสุดท้ายแล้วก็ยุดทางด้านของครบทั้งห้ายกเลยเดียวครับเป็นชิงแชมป์โลกการคิกบ็อกซิ่งครับในรุ่นสตรอว์เวทไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์หรือประมาณห้าสิบสามกิโลกรัมนะฮะนี่ฮะโอ้โห นี่ครับนี่เป็น นะฮะความภูมิใจนะฮะก็ถือว่าแสดงความดีนะฮะในรุ่นไม่เกินห้าสิบแปดกิโลฮะขอไปผู้ชมนะที่นี้ครับเนี่ยแต่ดูโอ้โหภาพรวมในภาพช้านี้ครับถือว่าเตะได้ดีทางของ สาม เอ ครับสี่สิบสองยังแจ๋วถือว่าไหวนะครับ ก็ถือว่าน่าติดตามทีเดียวครับเพราะว่าเตะขวาแต่พอที่เวลาอัดได้จริงครับแต่สูสีกันเป็นคะแนนเอกฉันท์นะครับชาตรีสิบยกธงครับขึ้นมอบเข็มขัดทำเนียบในชิงแชมป์โลกครับนึ่งหมายความว่านะครับสรุปเลยนะครับโจนาธานดิเปร่าครับเอาชนะ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวไปได้สุดมันเลยทีเดียวครับในชิงแชมป์โลกถือว่าเป็นหน้าก้มหน้ากลับเป็นมิตรภาพที่ดีเลยทีเดียวครับแม้ถึงทั้งสองคู่ถือว่าน่าชกถือว่าเป็นทรหดทั้งคู่จริงๆครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองครับยินดีผู้ชนะเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับถือว่าเป็นมิตรภาพที่ทั้งของ สาม เอ ครับซึ่งนักชกบุรีรัมย์ถือว่ายัง วัยสิบสองนาทีครับแต่สามสิบจากนั่งของโจนาธานดิเปร่านาทีครับหลังจากที่วันลุมพินีขึ้นมาเป็นทำเนียบแชมป์ในกลับมาเป็นแชมป์ขนาดอีกครั้งเดียวครับทางด้านของโจนาธานดิเปร่าใน ONE Fight Night ครั้งที่สามสิบห้าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะนะนี่ใครที่ติดตามได้ดูคลิปในเล่าบรรยายมวยก็น่าติดตามเหมือนกันครับแม่นี่ฮะสนามที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะตอนนี้ครับโอ้โหนะครับจะเจอครับสวัสดีครับพระจันทร์ฉายครับ <laughs> พูดภาษาไทยน่าติดตามด้วยครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะโอ้โหมามาท้าทายนะฮะนั่งสแตนเลยเทียข้างล่างเดียวเดียวเลยครับคุณผู้ชมนะครับ นะครับโอ้โหประเทศไทยก็น่าติดตามดีครับนี่ครับพระจันทร์ฉายป๋องสุพรรณพีเคแสนชัยนั่นเองครับนี่ครับเคยมาแพ้เออเคยสะดุดมาชนะสลับกันบ้านมาชนะอีกครั้งครับนี่ครับรักมามีฮาร์ดด้วยครับนั่นของพระจันทร์ฉายครับแม่เนาะโกนนพระจันทร์ฉายนี่เองครับนี่ครับแฟนๆท้าทายเลยทางด้านของลิเบล่าเลยครับอ่ะก็น่าติดตามนี่คือช็อตเด็ดมวยและต่อที่โดนเฮชดีนะครับ